สวัสดีค่ะ Handmade by Ubonsri นะคะวันนี้มาโชว์องุ่น เข้าสีไปเยอะแล้วนะคะ แต่ลูกไม่โตเท่าไหร่นะ ทั้งหมด3พวงยังอยู่เหมือนเดิม เริ่มดำแล้วนะ สีดำๆแล้ว พวงนี้ยังไม่เข้าเท่าไหร่ เขียวๆอยู่ เทียบกับนิ้วนะ ลูกไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่พวงยาวใช้ได้เลย พวงยาวเท่าฝ่ามือเลยนะ สวยอยู่ แต่ถ้าลูกก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ เอาเราเก็บไปเยอะไปมั้ง มันเลยลูกไม่โต ช่อนี้ก็ดกอยู่ นี่ขนาดตัดทิ้งไปมั่งเลยนะคะ สวยงาม สีเข้มและอีกสักเดือนคงจะได้กิน มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะว่าเป็นยังไงมั่ง สวยงาม ยังอยู่ในเข่งเรียบร้อยดีเหมือนเดิมนะคะ ปลูกในเข่ง เสียดายที่ลูกไม่โต สวยอยู่ มันมดรู้ว่าหวานเลยเดินนะ <laughs> มดเดิน โชว์เพื่อนๆอีกรอบก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าดำทั้งยกพวงเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาให้ดูอีกรอบนะคะ ว่าเป็นยังไงรสชาติจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ช่วงนี้มาโชว์ก่อน ช่อ ลูกก็ไม่กลมนะ ลีลี ไม่แน่ใจพันธุ์อะไรเหมือนกัน ตอนซื้อเขาบอกว่าองุ่นแม่มดดำ แต่เราบอกว่าไม่ใช่ ยังไงก็ไม่ใช่ ก็คนขายก็คงไม่รู้เหมือนกันแหละเนาะ แล้วก็ไม่ว่าเขาก็ประมาณนี้นะคะ มาให้ดู เดี๋ยวดำยกพวงเมื่อไหร่จะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงด้วย ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ